วันนี้ลูกวันนี้กางเกงขาสั้นนะคะกางเกงขาสั้นมาตรฐานนะคะ ทรงนี้จะเป็นกางเกงขาสั้นประมาณว่าทรงกางเกงยีนอะ ยังไม่ใช่กางเกงกระโปรงลูกนึกออกไหมยีนสั้นๆเปรี้ยวๆกางเกงยีนสั้นๆเปรี้ยวๆเยี่ยวราดกันไปเลยทีเดียวนะคะ
อ๋องั้นเตย40 ดีแล้ว
ความยาวแล้วแต่เราอ่ะ
อยากทำเลยอยากทำเลย
มันคือเป็นกางเกงแบบว่าผู้ชายก็ใส่ได้ผู้ชายก็เป็นแบบว่าอย่างแบบใส่อะสแล็ก เก๋ๆอ่ะคล้ายๆกางเกงยีนกางเกงนักเรียนอ่ะ นะแต่ว่าอันนี้เราทำเป็นกางเกงผู้หญิง แต่ผู้ชายก็ใส่ได้เหมือนกันอ่ะ1 ถึง 2ความยาวกางเกง
อาจารย์แล้วไอ้กางเกงฝั่งนู้นมันเรียกกางเกงอะไร
เลกกิ้งไง
อ๋อ
1 ถึง 3เอวถึงสะโพกล่าง1 ถึง 4เอวถึงเส้นเป้า เอาทำ เอวถึงสะโพกล่างกับเอวถึงเส้นเป้า จากนั้น4 ถึง 5วัดออกมา เท่ากับรอบสะโพกล่างหาร12บวกหลวม 1.5
รอบสะโพกล่างหาร12
รอบสะโพกล่างหาร12บวกหลวม 1.5 เป็นจุด5 4 ถึง 5จุดด้านบนเป็นจุด6ลูก แค่นี้ก่อน ต่อไปจุดตัดตรงนี้เป็นจุดที่7 7 ถึง 8เท่ากับรอบสะโพกล่างบวกหลวมหาร4
ครับ
รอบสะโพกล่างบวกหลวม3 ถึง 4 ซม.แล้วก็หาร4
ไม่มีมะนาวพี่มะนาวมันแรงว่ะ
จากจุด5ถึงจุด9 5 ถึง 9เท่ากับ รอบสะโพกล่างหาร20
เอาอะไรใช่ใช่
รอบสะโพกล่างหาร20 5ถึงกอไก่เท่ากับ
ชานม เอาแดงบ๊วยแทนไหมล่ะ
2.5 เซน
แดงบ๊วยแดงบ๊วยโซดา
5ถึงกอไก่เท่ากับ 2.5 ซม.
หรือไม่เอาดี
6 ถึง 10เท่ากับ 1.5 ซม.
มันต้องโซดาแดง
ลากเส้น10 ถึง 7แล้วก็โค้งเป้า
โก้ผสมกาแฟ อันนี้ไม่ต้องหวานน้อยไม่ต้องเลย
จ้ะ 2.5 ลูก
ไม่หวานมากโอเคครับ
ทำแค่นี้ก่อนนะคะทีละขั้นลูก หนูจ๋าคันนี้นะคะ10 ถึง 11รอบเอวหาร4บวก3ซม3ซมคือจีบ
ใครไม่มีไม่ต้องเอา
ใครไม่มีไม่ต้องลูกไม่ต้องไปใส่มันให้เลอะเทอะ2 ถึง 12กับ2 ถึง 13ตรงนี้สำคัญมากลูก ให้เราวัดรอบปลายขาสั้นของเราตามที่เราวัดความยาวไว้เช่นเราวัดรอบปลายขาสั้นของเราได้50นะคะให้บวกหลวมนะคะ รอบปลายขาสั้นบวกหลวม เราบวกหลวมได้ตั้งแต่นะคะ5 ถึง 10 เซนเลยลูก แล้วก็ค่อยหาร4หารเลยลูกเราก็จะได้แล้วเราก็ขีดทุกอย่างมาเจอกัน จากนั้น10 ถึง 14วัดลงมา 1.5 ซม10 ถึง 14เท่ากับ 1.5 ซม โค้ง นะเอาไม้โค้งโค้ง เอาไม้โค้งโค้ง โค้ง11 ถึง 14โค้ง11 ถึง 14โค้ง11 ถึง 14เสร็จแล้วชิ้นหน้าลูก ต่อไปลูกต่อไป จากจุด14วัดออกไป 3.5 ถึง 4 เซน เป็นจุดที่15
คนอ้วนเท่าไหร่คะ
4 เซนค่ะคนอ้วน14 ถึง 15เท่ากับ 3.5 ถึง 4 ซม5 ถึง 16เท่ากับรอบสะโพกล่างหาร10 16 ถึง 17วัดลงครึ่งเซน16 ถึง 17วัดลงครึ่งเซน5 ถึงขอไข่3เซน5 ถึงขอไข่3เซน โค้งเป้า15 ถึง 18 เท่ากับ4 ถึง 6 เซน18 ถึง 19เท่ากับจุด10 ถึง 11ของชิ้นหน้า13 ถึง 20กับ12 ถึง 21 เท่ากับ2 ซม อันนี้2 ซมอันนี้ 2.5 แล้วก็ลากทุกอย่างมาเจอกัน นี่ก็ลากมา หนูจ๋าดูตรงนี้นะเวลาโค้ง19มา20อะไม่ต้องสนใจจุด8นะตีมาได้เลยตี
ผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้
รืดมาเลย ผ่านก็ได้ไม่ผ่านก็ได้ไม่ได้สนใจมัน เพราะว่ามันเป็นกางเกงอย่างนี้ คราวนี้เกรดก็เหมือนเดิมลูกชิ้นหน้า10เซนชิ้นหลัง13เซนแต่ว่าอันนี้ครูเผื่อไว้แค่3เซนเราเอาแค่3เซนพอลูก เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว